นี่นะคะคือปลาเนื้ออ่อนนะคะ วงก็จะประมาณขนาดนี้นะ ดูนะ อุ้ยแม่ นี่นะ ดูนะคะ เทียบกับขนาดมือ ขนาดมือก็จะขนาดเล็กหน่อย นี่ ปลาตัวเล็ก บาง ทอดกับกรอบ อร่อย เดี๋ยววัดขนาดให้ดู วงขนาดแต่ละวงมันอาจจะบางทีจะมีใหญ่บ้างเล็กบ้างก็เป็นตามธรรมชาติของปลานะคะ ดู เห็นไหม ก็อยู่ วงเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ประมาณเก้าถึงสิบเอ็ดเซน อันนี้เก้าเซน อ่ะ อันนี้สิบเซน เห็นไหม นี่สิบเซน สิบเอ็ดเซน ชัดไหมคะ มองชัดไหม อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู อืม เห็นไหม เทียบจากจุดสุดท้าย อันนี้สิบเอ็ดเซน ทอดกรอบแล้วอร่อยมาก เพิ่มแคลเซียมให้ตัวเองด้วย อ่ะ นี้สิบเซน นี่นะ จะได้ไม่เข้าใจผิดนะคะ แม่ค้าจริงใจนะ แม่ค้าอยากบอกกับทุกคนว่าแม่ค้าจริงใจนะคะ ปลาก็ประมาณเท่านี้ ส่วนปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนกิโลหนึ่ง สดกิโลหนึ่งก็หลายร้อยอยู่แล้วเนาะ พอมาตากแห้งน้ำหนักก็หายของมันก็ต้องมีมูลค่าเพิ่มเป็นธรรมดานะคะ แต่คนที่เข้าใจก็จะชอบทานแล้วก็ อร่อย เพิ่มแคลเซียม